สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เอมบอกเลยว่าเอมนะคะจะมาเปิดกรุลิปมันทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่เอมได้ใช้มาหยิบมาเปิดกรุรีวิวลิปมันให้ทุกคนได้ชมกันนะเอาเรียกได้ง่าย ๆ ว่าเป็นยี่ห้อแรกที่เอมรู้จักแล้วก็ทำการซื้อมาเพื่อบำรุงริมฝีปากก่อนดีกว่านะคะ นั่นก็คือยี่ห้อนี้เลยค่ะ วาสลีนนั่นเองนะคะวาสลีนนั่นเอง อันนี้คือเป็นปิโตรเลียมเจลนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกลิ่น original เนาะ จะมีกลิ่นเล็กๆอีก สอง กระปุกด้วยกันนะคะ นั่นก็คือวัสลีนเช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง สาม สิ่งนี้ แม้ว่าเอ็มจะมีแบบแท่ง แต่คือเวลาที่แบบว่าเอ็มต้องการการสครับการบำรุงแบบว่าอย่างล้ำลึกอะไรเงี้ย เอ็มก็จะแบบหยิบหาเขาตลอดเลย ใช้ได้แบบทั้งทาปากนะ ควักเนื้อมาผสมกับน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลที่แบบหยาบๆนิดนึง แล้วก็มาทำสครับปากเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือหัวเข่าข้อทรงข้อศอกอะไรเงี้ย ตรงไหนที่ด้านวัสลีนจะทำให้ผิวตรงนั้นเนียนนุ่มขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเอ็มอะขาดไม่ได้เลย แล้วก็คือใช้บ่อยมาก ส้นทงส้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทาได้ด้วยนะคะ ต่อมา อันนี้คือแบบ ไม่มีไม่ได้อะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเขานะคะ นั่นคือลิปมันของนีเวียนั่นเองนะคะ เอ็มมีแบบว่า หลากหลายสีมากๆ แต่ว่าจริงๆอะสีแดงอะเอ็มให้ลูกสาวไปนะของนีเวียที่เป็นตัวแท่งตรงนี้เนาะ อันแรกของนีเวียที่เอ็มซื้ออะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน ตัว Lovely Lip Pearl and Shine Pearl and Shine ตัวนี้นะคะ เขาทำมาเป็นแท่งใหญ่อย่างนี้ด้วย นี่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 เนื้อลิปมันจะเป็นประมาณนี้สำหรับแท่งเล็กนะ แล้วเปลี่ยนมาแท่งใหญ่เป็นสีชมพูมุกมุกแววแววแบบนี้เลย มันมันไม่ได้ติดสีอะไรเยอะ มันแค่ทำให้ริมฝีปากมันดูวาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะคะ ส่วนอีกสองอันตัวนี้ เอ็มอะซื้ออันเนี้ย แล้วแถมกับอันนี้มา จำได้ตอนที่ซื้อนะก็คือตัวนี้มันจะเป็นแบบ Lip Essential Care กับ Pure Natural นะคะที่เป็นกลิ่นของเขาเนาะไอไอตัว Essential Care ตัวเนี้ยเอ็มใช้จน เหลือแค่เนี้ยแล้วแบบสภาพมันบูดบูบี้มากทุกคนคือแบบมันมันเละเทะมากเลยนะคือตัวเนี้ยเอ็มเอ็มว่าเนื้อเขาอ่ะมัน ไม่ค่อยโฮที่แบบความเป็นแท่งได้แบบดีเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความชุ่มชื้นมากนะเวลาที่แบบว่าปล่อยไปสักพักหรือว่าทิ้งน้องเขาไว้ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเจออากาศร้อนๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีการแบบแปรเปลี่ยนสภาพไปตามสถานที่ไปตามภูมิอากาศอะไรอย่างนี้ได้ อีกตัวหนึ่งของเขานี่ก็คือจะเป็น Pure and Natural ตัวนี้เอ็มไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ดูจากปริมาณก็คือยังอยู่ตรงขอบๆอยู่นะ แต่คือถามว่าชอบไหม มันมันก็ชอบคล้ายๆกับตัว Pearl and Shine ตัวเนี้ย มันให้ความชุ่มชื้นที่แบบพอดีเนาะ แต่ถ้าถามว่าถ้าแตกหนักๆถึงขั้นแบบเลือดออกสำหรับเอ็มเอาอยู่ไหม คือตัวเนี้ยยัง แต่ถ้าแบบเป็น feel แบบชุ่มชื้น ทาบำรุงก่อนทาลิป matte อะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวเนี้ยพอได้นะคะ ของ เค เอ รสสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ทุกวันนี้เอ็มก็ยังซื้อใช้อยู่นะคะ ตัวเนี้ยมันเป็น เป็นแท่งแบบเนี้ย เขามีความแบบที่เป็นแท่งของเขาอะทุกคน แล้วคือมันมันชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่แปรเปลี่ยนสภาพไปตามอากาศต่างๆ เหมือนกับ Nivea ตัว Essential Care เอ่อตอนที่เอ็มใช้อะทาลงไปอะมันจะมีแบบว่าสีแดงระเรื่อระเรื่อนิดๆบนริมฝีปากด้วยค่ะ มันทำให้แบบปากเราดูแบบชุ่มชื้นแล้วก็ดูสุขภาพลิปมันของ Carmex นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรก ตัวนี้จะเป็นกลิ่นคลาสสิกของเขาที่ที่เอ็มชอบเพราะว่าลิปมันตัวนี้น่าจะเป็นแบรนด์เดียวในลิปมันที่เอ็มมีอยู่ในกลุ่มตอนนี้ที่มีการใส่สารป้องกันแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ สิบห้า ลงไปในแบบว่าลิปมันแต่ละตัวของเขาด้วยนะคะ ซึ่งเอ็มชอบมาก เพราะเอ็มเป็นคนที่นอกจากปากแห้งแล้วนะ ด้วยความที่แห้งโดนแดดก็จะคล้ำง่ายกว่าปกตินะคะ เอ็มก็เลยจะชอบทาลิปของ Carmex มากๆ เพราะว่าเขามีเนี่ยสารกันแดดแล้วแล้วทุกแท่งในผลิตภัณฑ์ของเขา ในผลิตภัณฑ์ของเขาที่เป็นแบบตัวแท่งตัวหลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบว่า เอ่อ เอส พี เอฟ สิบห้า ไว้อยู่นะคะ นี่ก็มี เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่น กลิ่นเขาเรียกอะไร pomegranate ก็คือกลิ่นทับทิมนั่นเองนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นหลอด อันเป็นหลอดนี้ก็ เอส พี เอฟ สิบห้า จะเป็นกลิ่นเชอร์รี่นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงในตระกูลหลอดและตระกูลแท่งของเขาอะค่ะ ก็จะมี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยกันทั้งนั้น แล้วอีกอันนึงที่เอ็มก็ชอบเหมือนกัน อันเนี้ยจะเป็นแบบว่า moisturizer lip balm ที่แบบว่ามีความเข้มข้นมากกว่าตัวหลอดตัวแท่งอันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบกระปุกของเขานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือกำลังค่อยๆใช้อยู่นะคะ ตัวนี้เขาจะ ให้ความชุ่มชื้นที่ดีมาก Blistex ตัวแรกที่เอ็มซื้อมานะคะ ก็จะเป็นนี่ เป็นกลิ่นเบอร์รี่ เป็น Lipbalm แบบแท่งเหมือนกัน ตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับ Carmex เลย คือเวลาที่ปากแตก แตกแหล่ไม่แตกแหล่แล้วทาลงไปอ่ะ เออ มันจะแบบค่อยๆทำให้เนื้อสัมผัสบริเวณนั้นอ่ะ ค่อยๆอ่อนตัวลงแล้วก็ล่อนออกมาดีที่สุด แล้วมันจะแบบเผยผิวปากของเราที่แบบว่าเป็นผิวแบบนุ่มๆ ชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย พร้อมที่จะเอ่อทาลิปมัน หรือว่าลิป matte ลิปกลอสอะไรตามที่เราต้องการได้นะคะ คือตัวเนี้ยเอ็มชอบมากๆ อันนี้ก็เป็นของ Blistex เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีความเย็น เย็นด้วยแบบเหมือนแบบว่า feel แบบว่าเราเอาแป้งเย็นมาทา เอาเมนทอลมาทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบกระปุกอย่างนี้นะคะ คือตัวเนี้ยก็เช่นเดียวกันดีมากๆ เวลาที่แบบว่า ร้อนๆหรือว่าช่วงไหนที่แบบอากาศร้อนแล้วเอ็มเอามาทาจากแบบปากที่แบบมันจะแตกแหลไม่แตกแหลแล้วมันมีความหงุดหงิดมีความกังวลอ่ะพอทาไปมันจะค่อยๆทำให้ผิวบริเวณนั้นนุ่มลงใช่ป่ะแล้วที่สำคัญคือมันให้ความเย็นที่บริเวณริมฝีปากด้วยมันก็รู้สึกเออผ่อนคลายขึ้นเลย Burt's Bees นั่นเองค่ะตัวนี้เขาจะเป็น Lipbalm ตัวนี้จะเป็นกลิ่น Red Raspberry นะคะด้วยความที่เนื้อเขาเป็นแบบเนี้ยทุกคน มันก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่ามันจะมีความเป็นสครับปากเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เอ็มไม่ชอบคือความชุ่มชื้นของเขาอ่ะไม่ค่อยสุด เหมือนตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับไอตัวนีเวียตัวนี้คือสามารถที่จะใช้บำรุงก่อนที่จะทาลิปได้แต่ว่าตัวเนี้ยต้องเน้นย้ำนิดนึงเวลาถ้าเราทาลงไปบนริมฝีปากแล้วอะมันจะมีความแบบสีธรรมชาติของเขาติดลงบนริมฝีปากด้วยคือแบบมันจะออกเหลืองๆเหมือนแบบว่าขี้ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราจะทาลิปในขั้นตอนต่อไปเราต้องมีการซับปากออกก่อนเพื่อให้สีตัวขี้ผึ้งอ่ะหลุดไปกับทิชชู่แล้วถึงจะบำรุงริมฝีปากหรือว่าจะแบบทาลิปอะไรอื่นๆทับลงไปอย่างเงี้ยค่ะต่อมาก็จะเป็นลิปสัญชาติไทยแหละแต่คือเอ็มอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่า โรคจิตมีแท่งเดียวไม่ได้ <laughs> ต้องมีสองแท่งสามแท่งตลอดนะคะนั่นก็คือของ Love Bella Organics นั่นเองนะคะของ Love Bella นั่นแหละนะอันอันบนอ่ะจะชอบมากหน่อยดูจากรอยที่ใช้ไปมันยุบไปเกือบเกือบค่อนแท่งแล้วนะตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนกลิ่นพีชที่เป็น lip treatment นะส่วนตัวนี้ของ Love Bella เหมือนกันนะคะกลิ่น Sweet Potato Pink นะคะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นลิปออร์แกนิกตอนนี้กำลังมาใช้ตัวนี้อยู่ตัวสีแดงตัวนี้นะคะเนื้อเขาก็จะแบบมีความแบบแดงระเรื่อระเรื่อเหมือนเราทาลิป เค เอ feel เดียวกันเลยแต่คือตัวเนี้ยจะเออเขาเรียกอะไรอะให้สีแดงที่ชัดกว่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของการบำรุงต่างๆก็เออทำได้ดีทั้งคู่เลยนะแบรนด์ต่างประเทศอีกแบรนด์หนึ่งค่ะจะเป็นของ Eucerin นั่นเองนะคะตัวเนี้ย เขาจะเป็น balm มหัศจรรย์ทุกคนเป็น balm มหัศจรรย์ที่คือไม่ใช่แค่ทาได้เพียงแต่ปาก บริเวณใดที่แห้งแตกระแหงใดๆก็ตามหรือว่าต้องการการบำรุงอย่างล้ำลึกให้แบบความชุ่มชื่นในบัดดลอะไรอย่างเงี้ยคือ Eucerin ตัวเนี้ยตอบโจทย์นะคะสามารถที่จะแบบทาได้แล้วก็บ้านไหนที่แบบมีลูกเล็กๆอย่างเงี้ย Eucerin ตัวนี้สามารถทาแบบพวกผื่นผ้าอ้อมกันผื่นผ้าอ้อมอะไรให้กับลูกๆของคุณได้เลยนะคะตัวนี้เขาอ่อนโยนบอบบางที่สำคัญคือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะทุกสภาพผิวเลยด้วยเพราะว่าตัวนี้คือผิวแพ้ง่ายบอบบางไงก็สามารถใช้ได้ขนาดเด็กเล็กอะที่แบบเป็นผื่นผ้าอ้อมยังใช้ได้เลยค่ะคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆรับรองว่าใช้ได้แน่นอนจ้ะเนี่ยอันเนี้ยเอ็มอาจจะจะใช้คล้ายๆ feel เดียวกับไอ้พวก เป็น balm ของ Eucerin เหมือนกันเขาจะเป็นแบบอัจฉริยะนิดนึงทาได้แบบทุกส่วนของร่างกายตรงไหนแห้งตรงไหนแตกระแหงอะไรเงี้ยเอาเนี้ยไปทาก็คือแบบชนะเลิศชุ่มชื้นขึ้นมาในบัดดลนะคะอันนี้คือก็เหมือน เอ็มพกเขาไว้อะเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยนะ คือถ้าลูกเอ็มแพ้แห้งแตกตรงไหนเงี้ยเอ็มก็ใช้กับลูกได้ ตรงตรงไหนที่แบบว่าเราต้องการความความชุ่มชื้นในบัดดลตรงเนี้ย ตัวเนี้ยเขาก็ใช้ได้ คือเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านมากกว่าที่จะเป็น balm หรือว่าลิปมันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะไม่ได้เหมือนกันจ้า ต่อมาจะเป็นในส่วนของลิปมันในตำนาน ใครที่ปากแตกแห้งระแหงเหมือนประหนึ่งว่าปากของคุณนั้นอยู่บนทะเลทรายซาฮารานะคะบอกเลยว่าตัวเนี้ย พาคุณกลับมาสู่โอเอซิสได้แน่นอนนะคะสำหรับทะเลทรายซาฮาราคือพักก่อนเลยนะถ้าเจอลิปตัวนี้นะนั่นคือ นี่ไอ้จ้ะในตำนานที่สุดสำหรับสีผึ้งแม่เลียบอันนี้คือเป็นตัวสำรองนะจ๊ะตัวจริงอยู่นี่ ยังใช้ไม่หมดคือซื้อมากักตุนเพิ่มนั่นเองนะคะ สำหรับลิปเออนี่ขนาดจะใช้ไม่หมดดูดิทุกคน คือเอ็มควักขนาดนี้ คือสำหรับใครที่แบบว่าต้องการการบำรุง เหมือนประหนึ่งว่าแบบตัวเองอ่ะแบบเอาปากไปอยู่ทะเลทรายซาฮาราแล้วต้องการแบบลากมันกลับมาให้มาอยู่ตรงโอเอซิสของเขานะคะ ก็คือบอกเลยตัวเนี้ยเอาอยู่จริงๆ คือลิปมันสีผึ้งแม่เลียบอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นลิปในตำนานจริงๆ คือบำรุงได้ดีมาก แห้งแตกระแหงแค่ไหนคุณนางเอาอยู่หมดทุกสภาพผิวปาก ไม่ว่าจะเป็นแตกยันเลือดออกหรือว่าแบบว่าต้องการความชุ่มชื้นเบาๆอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถทำได้ แต่ว่า feel หนึ่งที่หลายคนติติง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยถูกจริตสำหรับสาวๆวัยรุ่นหรือว่าแบบรุ่นใหม่สักหน่อยก็คือเรื่องกลิ่นของเขานั่นเอง กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่น feel แบบเหมือนคุณยาย ใช่ กลิ่นแบบคุณยาย กลิ่นเขาจะแบบเป็นแบบโบราณโบราณนิดนึงเหมือนสมัยแบบผู้หญิงสมัยก่อนที่แบบอบแป้งร่ำนะรำไทยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็น feel นั้นอาจจะไม่ใช่แบบมาเดินฉับๆอยู่บนแบบสยงสยามอะไรเงี้ย แต่ถ้ามองข้ามเรื่องกลิ่นไปบอกเลยว่าคุณสมบัติเรื่องการบำรุงล้ำเลิศมากๆ แล้วก็ลิปมันแบรนด์ไทยที่เอ็มชอบอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่นชาเขียวของแบรนด์ไอรานะคะ ซึ่งเอ็มอ่ะเป็นคนที่ชอบแล้วก็ถูกจริตกับชาเขียวมาก แล้วพอแบบว่าได้กลิ่นลิปมันอันนี้แต่ว่าตัวแพ็กเกจของเขาอะค่ะจะเป็นกระดาษนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องรักโลกร้อนนี่แบรนด์ไอรามาที่หนึ่งแน่นอนนะคะ แล้วกลิ่นของเขาอะ เนี่ยแค่ได้กลิ่นอะมันก็มีความแบบ feel ที่แบบว่าเออโอเคแล้วสำหรับคนที่ชอบชาเขียวเอ็มเป็นอะไรที่อินกับชาเขียวมากแล้วตอนที่แบบว่าไปสอยลิปมันตัวนี้มาคือแบบหืมรักมากๆแล้วตอนเนี้ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นานแล้วนะเพราะว่าเหมือนนางใกล้จะหมดไงเราก็กลัวว่าแบบ พอมันจะหมดแล้วมันจะไม่มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใช้บ้างหยุดบ้าง <laughs> เพราะว่ากลัวกลิ่นมันจะหายเองเพราะเอ็มชอบกลิ่นชาเขียวของลิปมันตัวนี้มากๆใช้ที่ไรคือแบบ feel good มากๆเหมือนแบบประหนึ่งว่าเรากำลังนั่งจิบชาเขียวอยู่ท่ามกลางแบบอะ ดอกมุ้งดอกไม้อะไรต่างๆ คือเราชอบขนาดนั้นเลยนะคะสำหรับตัวนี้ชอบมากจริงๆ Forest Me ค่ะ อันนี้คือเป็นแบรนด์ของคุณ On Baby นั่นเอง คือช่วงหนึ่งอ่ะที่เอ็มแบบชอบใช้มากตัวเนี้ย เขาจะมีความแบบว่าเวลาใช้ลงไปบนริมฝีปากจะมีความวาวๆประหนึ่งว่าเราทากลอสใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณปากแห้งแตกตัวนี้สามารถจะช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวตรงนั้นอ่ะให้มันหลุดร่อนออกมาได้อย่างนุ่มนวลโดยที่ปากคุณจะไม่เลือดออก คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากของลิปมันของคุณ On Baby ตัวเนี้ย Laneige Lip Sleeping Mask นั่นเองนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น Lip Sleeping Mask อะเอมก็เลยมีความหวังใจว่าเขาจะต้องชุ่มชื้นมากๆ ประหนึ่งว่าเราทาสีผึ้งแม่เลียบ เข้าใจไหมทุกคน แต่พอเวลาทาเข้าไปแล้วแล้วเอ็มลืมไปว่า Laneige มันเป็น feel แบบว่าเครื่องสำอางเกาหลี ดังนั้นจะมาให้เจ้มจนเข้มข้นแบบสีผึ้งแม่เลียบมันก็ไม่ได้ฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ไปจนแบบโบแล้ว จะหมดแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นคือถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบมากอะไรขนาดนั้น ถามว่ามันมันช่วยแบบว่ารอยแตกหรือว่าผิวสัมผัสบริเวณปากดีขึ้นไหม มันให้ feel แบบดีประมาณนึง แต่ว่ามันไม่ได้โดนใจเอมเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะ ต่อไปจะเป็นลิปกลุ่มธรรมชาติในในแบรนด์ของประเทศไทยบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นของภูตะวันนั่นเองนะคะ ตัวแรกจะเป็นสครับสครับเบาๆนั่นเองนะคะ เนื้อของเขาอ่ะจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นแบบว่าเป็นสครับแบบน้ำตาลทรายเลยค่ะทุกคน มีความที่แบบว่าขัดริมฝีปากได้ดีมาก ตัวนี้เอ็มจะเอาไว้ในห้องน้ำ เอาไว้เวลาที่แบบว่าล้างหน้าแปรงฟันแล้วแบบว่าต้องการสครับปากเบาๆนะคะ เอ็มก็จะหยิบตัวนี้ขึ้นมาสครับปาก สครับเสร็จก็วนๆๆแล้วก็ล้างทิ้งได้เลย อันนี้มันจะเป็น shea butter balm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้มันจะน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบ กรัม เอ็มอะใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง เวลาถ้าเขาเย็นตัว เขาจะเป็นแบบนี้ สีขาวขุ่นแล้วก็มีลักษณะแบบเออแข็งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาร้อนหรือว่าอยู่ในอากาศที่แบบว่าอุณหภูมิเกินแบบว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไปหรือ สามสิบ ขึ้นไปอะไรเงี้ย เขาจะเริ่มแบบละลายแล้วมันก็จะเป็น feel แบบว่านุ่มๆดึงๆหน่อยๆนะคะเนี่ย เวลาทามามันจะเป็นขาวๆเห็นไหมคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเขาร้อนอ่ะ เขาจะแบบเป็นใสๆเลยค่ะ ตัวเนี้ยเอ็มจะใช้ เอ่อทาลงบนนอกจากผิวปากก็จะมีแบบผิวตัวอะไรอย่างเงี้ย ตรงไหนที่แบบว่าต้องการการบำรุงแล้วก็กลิ่น shea butter เขามันจะมีความเหมือนกลิ่นวานิลาเหมือนเราเอาเอาขนมมาทาตัวอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเรื่องราวดีๆสำหรับริมฝีปากของฉันในวันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เอ็มมีริมฝีปากแบบเนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าแต่งหน้า นะคะทาลิปสวยๆให้ทุกคนได้ชมกันค่ะคือตัวช่วยทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละก็ขึ้นอยู่กับสภาพปากในวันนั้นนะคะว่าเอมมีสภาพปากอย่างไรต้องการความชุ่มชื้นมากน้อยเพียงไรนะคะก็จะมาเลือกเอาจากกลุ่มตรงนี้ที่มารีวิวทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะคลิปนี้บอกเลยว่าอาจจะยาวหน่อยว่าจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel ของเอมให้ด้วยนะคะแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึงว่าสำหรับลิปมันที่ทุกคนชอบอ่ะมีตัวไหนใช้เหมือนเอมหรือว่ามีตัวไหนอยากจะป้ายยาเอมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกเล่ากันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ